สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะแม่ดีจะมาสอนทำปกปีกนกคล้ายๆประมาณนี้นะคะ อันนี้คือภาพจาก Google นะคะแม่ดีไม่ได้รับตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วนะคะ เพราะว่าขายของออนไลน์หลายอย่างนะคะ แล้วก็ทำแพทเทิร์นขายทางเพจด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้แพทเทิร์นแต่ว่าไม่มั่นใจฝีมือตัวเองนะคะ อยากจะเอาไปตัดขายหรือว่าเอาไปตัดใส่เองนะคะ ก็แคปภาพส่งมาที่ทางเพจของแม่ดีได้นะคะ หรือว่าสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ไปทักถามได้ทางเพจนะคะสำหรับคลิปที่สอนไปนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจให้ใต้คลิปนี้นะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ
นี่นะคะ นี่คือชิ้นหน้า สีแดงคือชิ้นหน้า เส้นไหลก็คือ ชิ้นหลังตรงนี้นะคะ สำหรับคนอ้วนให้วัดจากเส้นที่เราขีดเข้ามาสามกระเบียดตรงนี้นะคะ วัดมาสามนิ้วครึ่ง เพื่อที่จะทำปก คอปีกนกนะคะ สามนิ้วครึ่งสำหรับคนผอมก็ สามนิ้วสามขีดก็พอนะคะสำหรับคนไซส์เล็กกว่านี้ก็สามนิ้วสามขีดก็พอสำหรับคน ไซส์อกสี่สิบก็ประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ วิธีวัดคอลึกนะคะ วัดคอลึก ให้วัดจาก ตรงนี้ตรงที่เราวัดความยาวเสื้อนะคะ ตรงต้นไหล่ตรงนี้นะคะ เฉียงลงมาว่าเราอยากได้ลึกแค่ไหนนะคะ เฉียงลงมาถึงกลางอกอยากได้ลึกได้ตื้นแค่ไหนก็คือเอาจากจุดนี้นะคะ อันนี้แปดนะคะ
เราจะวัดจากเส้นนี้นะคะ เส้นกลางอกนะคะ ที่เราวัดเข้ามาสามกระเบียดนะคะ มาถึงเส้นไหล่หน้านะคะ สาม นิ้วนะคะ เส้นไหล่หน้าคือเส้นล่างนะคะ จากนั้นก็วัดจากจุดสามนิ้วเฉียงลงไปเท่ากับความลึกของ ปกเสื้อของแต่ละคนนะคะ ที่เราวัดตะกี้นะคะ เราจะทำคอกว้างเจ็ดนิ้วนะคะ เราก็จะวัดจากเส้น กลาง กลางหน้าอกนะคะ เข้ามาสามนิ้วครึ่งนะคะ นี่คือจุดสามนิ้วครึ่งนะคะ ขีดเฉียงลงไปถึงจุดที่เรามาร์กเอาไว้ตะกี้นะคะ เฉียงให้สุด ไปถึงเส้นสาบคือริมกระดาษเลยนะคะ แล้วก็ขีด ขึ้นมาข้างบนนะคะ จากจุดไหล่หน้าที่เราขีดขึ้นไปข้างบนคือจุดที่เราจะ เย็บติดกับคอหลังนะคะ ขีดเฉียงแบบนี้เลย ถ้าเกิดใครไปดูคลิปสูตรก็ทำคล้ายๆกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะวาดเอาปกเลยนะคะ ทุกคนวาดเอาจากตัวเสื้อเลยนะคะสำหรับมือใหม่จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ใครชอบตรง ใครชอบโค้ง ใครชอบเล็กชอบใหญ่นะคะ ก็วาดเอากับตัวเสื้อเลย มันจะได้ดูง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับคนที่จะใส่ซิปหลังนะคะ แต่ทำเป็นปีกนกก็ให้พับ ตามเส้นกลางอกที่เราขีดเข้ามาสามกระเบียดนะคะ หรือไม่ก็ใครที่จะใส่ห่วงกระดุมนะคะ สาบข้างขวาเราก็ไม่ต้องยื่นออกไปสามกระเบียดนะคะ เราก็เอาตามเส้น พับตามเหมือนกับที่เราจะติดซิปเลยนะคะ เส้นกลางอกจริงของเราก็คือเส้นที่เราขีดเข้ามานะคะ สำหรับใครที่จะตัดแบบใส่ซิปสวมหัวนะคะ เราก็ต้องเช็ครอบ คอเสื้อให้ได้ยี่สิบสองขึ้นไปนะคะ เราจะต้องทำปกใส่ต่างหากนะคะสำหรับใครที่จะใส่ซิปนะคะ ลองไปดัดแปลงทำดูนะคะทุกคน แต่ลักษณะการทำก็คล้ายๆกันแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ชอบปกเล็กปกใหญ่ก็วาดตามตัวเสื้อเลยนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะสำหรับมือใหม่เนาะ ปกปีกนกมีหลายแบบมากนะคะ โค้งมากโค้งน้อย ตรงเหลี่ยม ให้เราแต่งเอาตามตัวเสื้อเลยนะคะ เราจะได้มองออกง่ายๆนะคะ นี่นะคะเรามาพากย์เสียงทีหลังนะคะ เพราะว่าเสียงที่อยู่ใน วิดีโอตอนอัดมันใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงรถมันดังนะคะ บางทีอาจจะไม่ตรงกับที่ วิดีโอเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วย ทุกคนก็ขีดตามนี้เลยนะคะ อยากได้ปกลักษณะไหนนะคะ โค้งมากโค้งน้อย ใหญ่มากใหญ่น้อยนะคะ แต่ช่วงไหล่ก็ให้ใหญ่ กว่าที่เราต้องการนิดนึงก็ได้นะคะ ประมาณห้าขีดหรือสามกระเบียดก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะ พับ ให้มันยกขึ้นไปช่วงไหล่ตอนเราใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาแต่งปก อยู่ในตัวเสื้อเลยนะคะ เราจะมองออกง่ายนะคะ ว่าเรา จะวาดปกแบบไหนให้ทุกคนไปลองวาดดูนะคะ วาดกับตัวเสื้อเลย เราก็ จะมองออกว่ามันจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนนะคะ มันจะโค้งมากโค้งน้อยนะคะ ให้ทุกคนไปวาดเลยตามต้องการจากตัวเสื้อเลยค่ะ เราจะต่อกระดาษเพื่อทำปกนะคะทุกคน ตอนทำทีแรกเราไม่ได้เผื่อกระดาษเพราะว่ากลัวทุกคนจะ มองเส้นไม่ชัดนะคะ เราก็เลยเอาริมกระดาษเป็นสาบไปเลยนะคะสำหรับวิธีทำตัวเสื้อกับวิธีทำปกนะคะ เราจะแยกกันเป็นสองวิดีโอนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าดึงวิดีโอให้มันเร็วเกิน เดี๋ยวทุกคนก็บอกว่ามันเร็วเกิน ก็เลยจะทำแบบปกติไม่ได้เร่งวิดีโอให้มันเร็วนะคะ มันก็เลยใช้เวลาในการอัดอัดคลิปนานมากนะคะ ก็เลยจะแยกเป็นสองคลิปนะคะ พอเราต่อกระดาษเสร็จนะคะเราก็จะพับตามเส้นที่เราขีดเฉียงนะคะ พับให้ถึงริมกระดาษเลยนะคะ เราจะกลิ้งออกมาให้เห็นเป็น รอยปรุนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะ ได้มองออกว่าปกของเรามันจะใหญ่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งอีกทีนะคะ กลิ้งตามเส้นที่เราขีดเอาปก เลยนะคะ ที่เราวาดปกตะกี้นะคะ กลิ้งให้ทะลุ ไปกระดาษข้างล่างแล้วก็กลิ้งเส้นไหลหน้าด้วยนะคะ เราจะได้กะถูกว่าไหลหน้าเราอยู่จุดไหนนะคะ ไหลหน้าคือเส้นล่างนะคะ เราจะกางออกมาดูนะคะว่าปกเรา ได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะคะตัดกระดาษทิ้งนะคะ แต่ไม่ต้องพอดีเส้นนะคะเผื่อว่าเราจะแต่งปกนะคะเราจะได้ทำง่ายๆเนาะ เดี๋ยวจะพลิกกระดาษนะคะให้ทุกคนมอง จะได้ดูชัดๆนะคะ เราจะแต่งปกเพิ่มนะคะ นิดหน่อยเนาะ แต่งปกเพิ่มจนกว่าเราจะพอใจนะคะ อยากได้เล็กใหญ่อยากได้โค้งแต่งเพิ่ม ใครชอบโค้งมากก็สามารถขีดโค้งมากได้นะคะ เนี่ยค่ะปกที่เราขีดมาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะพับเข้าไปช่วงไหล่หน้านะคะประมาณห้าขีดถึงสามกระเบียดนะคะตอนเราใส่นะคะตอนเราใส่จริงมันจะประมาณนี้นะคะ คือมันจะตั้งขึ้นไปบนคอประมาณห้าขีดถึงสามกระเบียดนะคะจากจุดไหล่หน้านะคะเราก็จะพับ เราจะพับ เส้นใหม่นะคะคือยื่นออกไปจากเส้นที่เราขีดประมาณห้าขีดถึงสามกระเบียดนะคะ ทีนี้เราจะได้ปกของเราที่ เราต้องการเลยนะคะอยากได้เล็กได้ใหญ่นะคะเฉียงมาถึง จุดที่เราเส้นเส้นที่เราขีดตรงสาบเลยนะคะตรงริมกระดาษเนาะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เราก็จะ พลิกออกไปดูว่ามัน ปกจริงๆของเราตอนเราใส่กับตัวคนแล้วมันจะใหญ่ประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนะคะมัน ยังไม่ใหญ่ถูกใจยังไม่เล็กถูกใจก็ให้เรามาแต่งเพิ่มตรงนี้นะคะ ที่แม่ดีสอนให้วาดในตัวเสื้อคือคนที่แบบ ทำใหม่ๆจะได้เข้าใจนะคะ สำหรับคนที่เก่งแล้วก็สามารถ พับกระดาษให้เฉียงออกไปแล้วก็วาดเอาแบบนี้เลยก็ได้ นะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูตอนที่แบบว่าเรียนใหม่ๆ เรียนใหม่ๆเราจะได้ เอ่อรู้สึกว่ามัน ง่ายนะคะจะได้มองออกประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่เก่งแล้วก็พับกระดาษยื่นออกมาสามกระเบียดแล้วก็วาดเอาปกเลยก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่อยากทำให้ดูกับตัวเสื้อว่ามัน ประมาณนี้นะคะ เราก็จะตัดตามเส้นไหล่หลังเลยนะคะ สำหรับใครที่ไปกลิ้ง ชิ้นหลังออกต่างหากก็ตัดตามเส้นไหล่หน้านะคะ อันนี้คือเราจะใช้แพทเทิร์นเดียวกันตัดเราก็เลยไม่ได้แยกชิ้นหลังออกมานะคะก็เลยต้องตัดตามเส้นไหล่หลังนะคะ เส้นไหล่ของชิ้นหลังนะคะสำหรับใครมาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ดีด้วยนะคะแล้วก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเผื่อเวลาลงคลิปมันจะได้เตือน นะคะลงคลิปใหม่ๆมันจะได้เตือนนะคะ กำลังใจของแม่ดีอยู่ที่การกดไลค์กดแชร์นะคะ สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะสอบถามอยากได้แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ เราก็ได้ปกออกมาคร่าวๆแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คไหล่หน้านะคะ จากริมกระดาษเนาะ จากริมกระดาษของเส้นล่างคือไหล่หน้านะคะมาถึงจุดที่เราขีดปกเฉียงมานะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ สำหรับใครที่แยก ชิ้นหลังออกต่างหากก็ทำเหมือนกันนะคะทำแบบนี้เลย เช็คเส้นไหล่หน้ามาถึงจุดที่เราขีดเฉียงปกนะคะ แล้วก็มาเช็ค ไหล่หลังให้มันได้เท่ากันเราก็ติ๊กเอาไว้ค่ะเวลาต่อไหล่เราจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันเท่ากันนะคะ จากนั้นวัดจากเส้นฐานไหล่ขึ้นครึ่งนิ้วแล้วก็ติ๊กไว้ค่ะ เราจะใช้นกโค้งคอนะคะถ้าเกิดใครไม่มีนกหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถเอามือโค้งได้เลยโค้งประมาณนี้ละค่ะ ให้ดูตามภาพเอานะคะ นี่คือเส้นคอหลังนะคะ โค้งมาเนาะ จากนั้นเราก็จะเช็ค เส้นที่เราขีดตะกี้เส้นคอหลังนะคะ เช็คมา ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่าไหร่เราก็เอาเล็บจิกเอาไว้นะคะ แล้วก็ วัดจากเส้นไหล่หน้าตรงปลายนิ้วนะคะขึ้นไปให้ได้เท่ากับที่เรา เช็คคอหลังนะคะ อันนี้คือสี่นิ้วหนึ่งขีดนะคะเราก็ติ๊กไว้ก่อนค่ะ เราได้เส้นจริงแล้วนะคะสำหรับเส้นที่จะเข้าคอหลังเวลาเราเข้าปกเราก็จะต่อปกกลางหลังนะคะ ส่วนเกินที่เหลือนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ กระดาษมันแหว่งนิดนึงนะคะ เราก็จะต่อกระดาษ นิดนึงให้พอ นะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะแม่ดีก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะว่าแม่ดีขายของออนไลน์อยู่นะคะ เปิดเพจทำแพทเทิร์นขายนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกเพจทุกท่าน แล้วก็ทุกคนที่ติดตามไปทางเพจของแม่ดีนะคะ ถ้าเกิดใครเย็บเก่งแล้วตัด เป็นแล้วอะไรแล้วแต่ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองว่าจะทำแพทเทิร์นออกมาได้ดีไหมนะคะ ก็ไปสั่งแพทเทิร์นทางเพจของแม่ดีได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครที่ตัดเก่งเย็บเก่งแล้วอย่าลืมนะคะ ไปเรียน การขายออนไลน์ว่าขายตรงไหนยังไงนะคะ สำหรับตรงเส้นริมกระดาษนะคะ เราจะต่อกันซ้ายขวานะคะ มันก็จะเป็นเส้นกลางคอหลังนะคะ ขีดตรงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ตัดตาม จากนั้นเราก็จะวัดขึ้นมาประมาณ สองนิ้วสามกระเบียดนะคะ ถ้าเกิดใครที่คอสั้นๆหน่อยก็คนอ้วนคอสั้นก็สองนิ้วครึ่งก็พอนะคะ คนสูงก็คอยาวๆก็สามนิ้วค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับกลางคอหลังนะคะ เราก็ขีดติ๊กเอาไว้ จากนั้นเราก็จะแต่งปก นะคะ แต่งให้มัน สวยๆนะคะ ขีดไปถึงปลายปกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดกระดาษทิ้งได้เลยนะคะ เราจะแยกปก ช่วงที่เป็นคอหลังนะคะ
นี่คือเส้นคอหลังนะคะ จากจุดไหล่หน้านะคะ เส้นข้างล่างนะคะ คือเส้นคอหลัง ที่เราจะทำปกไปเย็บติดกับชิ้นหลังนะคะ ส่วนเส้นคอหลังของตัวเสื้อก็เส้นนี้ นะคะ มันจะพอดีกันนะคะ เวลาเราเข้าปกคอหลังก็จะเท่ากันนะคะ คือสี่นิ้วหนึ่งขีดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
สำหรับตอนเย็บนะคะ มุมตรงนี้ชิ้นหน้าสองชิ้นแล้วก็สาบเราจะเย็บทีๆหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะคลิปนะคะกันลุ่ยนะคะทุกคน สำหรับตอนตัดสาบนะคะ เราก็เอาตัวเสื้อข้างนอกนี่เลยค่ะ ตัดแล้วก็วัดจากช่วงไหล่หน้าเข้าไปประมาณนิ้วครึ่งก็พอนะคะ ยื่นออกไปแล้วก็ขีดตรงไปถึงชายเลยนะคะ ปกติเวลาแม่ดีตัดเสื้อแบบนี้นะคะ ก็จะไปตัดผ้า ชิ้นหลังออกมาก่อนนะคะ พับตามเส้นกลางอกตรงนี้นะคะ ตอนตัดชิ้นหลังนะคะ พับตามเส้นที่เรา ขีดเข้ามาสามนิ้วสามกระเบียดแล้วเราก็ไปตัดชิ้นหลัง ตัดชิ้นหลังให้เสร็จเราถึงจะมาแยกปกตรงข้างหลังนะคะ สำหรับใครจะทำสูตรแม่ดีเด้อ ก็ทำแบบนี้นะคะแต่อันนี้คือเราจะสาธิตให้ดูเวลาแยกปกเราจะทำยังไงนะคะ สำหรับคนที่ไปกลิ้งชิ้นหลังออกมาแล้วก็ ตัดตามเส้นไหลหน้านะคะตอนเราแยกเราก็จะแยกจาก จุดที่เป็นเส้นไหลหน้า คือคลิปอันแรกเลยนะคะ คลิปให้ตรงกับเส้นไหลหน้า เราไม่ต้องวัดนะคะเรากะเอาเราก็คลิปไปเรื่อยๆกะให้มันเท่าๆกันไม่จำเป็นต้องวัดว่าเท่าไหร่นะคะ เราก็คลิปให้เกือบสุด ริมกระดาษนะคะ ให้มันเหลือไว้นิดนึงมันจะได้ติดกันไว้นิดนึงนะคะ เราจะเอาปกเสื้อที่เราคลิป นะคะ มาติดกับ กระดาษอีกชิ้นหนึ่งนะคะเพื่อแยกแล้วก็ติดสกอตเทปนะคะ ปกติก็จะไม่วัดนะคะก็จะแยกแล้วก็ติดสกอตเทปเลยอันนี้กลัวทุกคนจะกะไม่ถูกก็เลยจะขีด ขีดเส้นตรงตามเส้นที่เราก่อนขีดนะคะ ให้ดูนะคะว่าแม่ดีแยกชิ้นตรงปกคอหลัง โค้งขนาดไหนนะคะ สำหรับช่วงโควิดนะคะใคร ไม่มีอะไรจะทำก็มาหัดทำแพทเทิร์นนะคะ คนไหนที่ตกงานก็ไปขายของออนไลน์เอาก็ได้นะคะ หาช่องทางให้ตัวเองเนาะขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดรอบนี้นะคะรอบที่สามนะคะ รู้สึกว่าจะร้ายแรงเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงตัวเองด้วยนะคะไม่รู้จะรอดปลอดภัยกันไหมจะนอกเรื่องนิดนึงนะคะทุกคนสำหรับใครที่มีความเครียดก็ไปฟังธรรมะใน YouTube นะคะช่วยได้เมื่อเราจิตใจสงบเราไม่ฟุ้งซ่านเราจะคิดออกเองว่าเราจะทำมาหากินอะไรนะคะช่วยได้จริงๆนะคะลองดูเนาะ รอยห่างของริมปกนะคะไม่ต้องไปวัดนะคะเวลาเราแยกเราก็กะเอาประมาณ ขีดครึ่งนะคะประมาณนี้นะคะ เราจะมาเช็คให้ดูจากเส้นที่เราขีดนะคะว่าเราโค้งขนาดไหนนะคะ ลงมาประมาณสามกระเบียดนะคะจากเส้นขีดนะคะ ความโค้งของมันนะคะ พอเราติดสกอตเทปเสร็จเราก็จะตัดตาม รอยที่เราเช็คเอาไว้นะคะ ติดให้มันอยู่นะคะ ตัดตามเส้นได้เลยค่ะ ตัดกระดาษส่วนเกินทิ้งไปนะคะเราก็จะเห็นปกเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำปกปีกนกนะคะ สำหรับใครที่ขอ ปกกล้วยหอมมานะคะ ก็ทำลักษณะคล้ายกันนะคะ ก็ทำคล้ายๆกันเพียงแต่ปกกล้วยหอมมันจะไม่แหลมนะคะ ทำลักษณะเดียวกันนะคะ ใครที่อยากจะได้ปกแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ อยากได้อะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ ช่องของเรา ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทั้ง สี่หมื่น กว่าท่านนะคะณขณะนี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ไปเรียน อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี เจ็ดสิบ ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ อย่าลืมใครที่ทำเสื้อตัวปล่อยไม่เป็นว่าเราจะเผื่อหลวมแค่ไหน ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เราแยกกันเนาะเราบอกตั้งแต่ ช่วง กลางคลิปแล้วนะคะ สำหรับใครกลัวลืมกลัวหาไม่เจอก็กดแชร์ไปเก็บไว้ใน Facebook นะคะ จะได้หาเจอนะคะ บางทีก็อาจจะลืมชื่อช่องนะคะ ก็แชร์ไปเก็บไว้ใน Facebook หรือไม่ก็แชร์ไปที่กลุ่มที่เย็บผ้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ดีต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคน